กิมจิดองอ่ะ you know 알았습니다 มันน่ารักอย่างนี้ห้ามพูดถึงแม่อายเข้าใจไหม สวัสดีครับนี่ครับ นะครับผมวันนี้ครับก็แบบว่าอยู่บ้านเบื่อๆ อยากหา feel แบบทำอาหารแบบว่า chic ๆ cool ๆนะครับผมคิดถึง feel เกาหลีแบบแบบ 안녕하세요อ่ะเข้าใจใช่ไหมวันนี้ก็เลยทำเมนูที่เรียกว่าต้นตำรับของเกาหลีเลยแบบว่า original แท้ที่สุดสูตรชาววังแต่แน่นอนครับว่า original สุดของเกาหลีคืออะไรกิมจิ กิมจิครับผมนี่ฮะเราจะมาทำกิมจิไม่ใช่ชิเกนะครับเราเคยทำซุปจิงกิกิมจิเราเคยทำซุปกิมจิไปแล้วใช่ไหมแต่วันนี้ครับเราจะไม่ธรรมดาเราจะมาทำกิมจิเองกิมจิแบบกิมจิดองอ่ะ you know กิมจิแบบผักดองอ่ะแล้วจบด้วยการทำแบบข้าวผัดเกาหลีอะข้าวผัดกิมจิอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบเลิศมากแน่ๆนะครับผมเรามาเริ่มคิดกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกของเรานะครับผมแน่นอนครับว่าจะมาทำอาหารเกาหลีแบบกิมจิอะไรอย่างเงี้ยทั้งทีอ่ะต้องมีอะไรฮะ 안녕하세요 저는 맥입니다. 알았습니다. นี่ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่เกาหลีจริงๆ เราจะมาเริ่มทำกิมจิกันแล้วดีกว่านะ เราจะไม่รีรอรอช้าแล้วเนื่องจากว่ากิมจิใช้เวลาทำค่อนข้างนาน มาเริ่มกันเลยดีกว่ามาอันแรกครับขิงครับผม กระเทียมแอปเปิลต้นหอม หัวไชเท้าผักกาดขาวครับ แครอทพริกเกาหลีแบบหยาบนะครับผมคาดหวังอะไรปะเนี่ยพริก
ไม่ไม่ไม่
แล้วก็พริกเกาหลีแบบละเอียดนี่จะมีสอง texture มีแป้งข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็น้ำตาลอ้อยครับผมอ๋อนี่มีเกลือด้วยนะครับผมครบแล้วแค่นี้แค่นี้เอง อันดับแรกเราจะหั่นกาดขาวก่อนนะครับ โดยเทคนิคการหั่นเนี่ยง่ายมาก ผมเรียนมาจากสูตรชาววังที่เกาหลีเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ คือการปักเข้าไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเรียกว่าอะไรนะผักกาดแล้วหั่นลงไป ปุ๊บมันจะแบบว่าฉีกมาแบบ ง่ายๆอย่างนี้ เออใส่ลงไปในกะละมัง นี่คนเกาหลีแท้ๆเด้ขั้นตอนต่อไปนะครับผมใช้น้ำนะครับ น้ำเปล่าเราจะแบบว่าแช่ผักกาดก่อนนะครับ แล้วก็จะเทน้ำลงไปให้ทั่วนะครับ ใส่แบบใส่เกลือลงไปในน้ำด้วย แล้วก็ใส่แล้วระหว่างใบด้วย
ใบ
มันแบบถึงมาถูใบแบบว่า ระหว่างใบตรงนี้นะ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 ชาววังก็ทำกันอย่างนี้นะ รู้ใช่ไหมแต่ก่อนนี่โอ้โหทำให้เสด็จพี่กิน
อะไรพี่
ชื่อซอกซอกจินคิมซอกจิน เกลือตรงนี้มันทำให้แบบว่าผักกาดเราเนี่ยมันจะนิ่มลงทิ้งไว้สองชั่วโมง น้ำมันไม่ท่วมใช่ไหมก็ต้องแบบว่ามากลับผักกาดเนี่ยทุกครึ่งชั่วโมงกลับปุ๊บให้มันแบบทั่วถึงทั่วถึงทุกครึ่งชั่วโมง เราก็จะมาหั่นนู่นหั่นนี่รอนะครับนะเราจะแบบว่ายาวๆนะเอาเอาหัวออกหั่นแบบสามส่วนเด็ด แล้วก็ทำเป็นแบบว่ายาวๆแบบกิมจิแบบสไตล์แท้ๆแล้วแต่ก่อนไปแบบว่าไปเกาหลีบ่อยไงไปเกือบประมาณสิบครั้งเลยแล้วนะมีแบบครั้งหนึ่งที่แบบไปทำงานครั้งครั้งหนึ่งใช่
ครั้งเดียว
ตอนนั้นไปเหมือนประกวดเขาเรียกว่าอะไรอะ Face of Asia
นี่คือใบหน้าของเอเชียที่ดีที่สุด
Face of Asia นะเว้ย ถ้าเกิดใครติดตามใน ไอ จี Maxky underscore rp นะครับ <laughs> ก็จะก็จะรู้ว่าเคยไปประกวดมาที่เกาหลีนี่แหละ แล้วก็ไปฝึกเดินแบบโพสนู่นนั่นไป
แล้วทำไมมึงมาทำคลิปทำอาหาร
ไปฝึกเลยจริงจังเลย ไปอยู่กับคนต่างชาติทั่วทั้งเอเชียเลย แต่ว่าไม่มีใครคบกับกูเลย <laughs> เอางี้เดี๋ยวหั่นทุกอย่างให้เสร็จก่อน เนื่องจากว่าหั่นไปหั่นมาพูดไปพูดมาเนี่ยไม่ได้มองมีดบ้างนู่นนี่นั่นบ้างมันเสียวนะ ก็เดี๋ยวหั่นทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาต่อนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราใส่ขิงแล้วก็กระเทียมนี่หัวหอมตะกี้เราลืมบอกหัวหอมมีหัวหอมด้วยใช่แล้วก็แอปเปิลยะแอปเปิลเยอะหลังจากนั้นก็ไปปั่นให้แหลกไอจะขยี้อยู่ให้แหลกคอยดู แหลกแล้วมึงดู แล้วกลิ่นมันก็จะแบบว่า หลังจากเราแหลกกับมันไปแล้วนะครับเราก็จะมาต้มแป้งนะครับเราใช้นี่ฮะตัวแป้งข้าวเหนียวนะครับผมเราใช้ห้าช้อนโต๊ะนะครับผมห้าช้อนโต๊ะเราใส่น้ำอีกสองถ้วยตวงนะครับผมใส่ลงไปในนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดไฟอ่อนครับ
โอ้อันนี้ต้องใช้หม้อเกาหลีด้วยเหรอ
เฮ้ยแค่คนก็เกาหลีแล้วยูจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ ไอตัวแป้งตัวนี้เนี่ยมันแบบว่าเอ่อเป็นส่วนช่วยในการหมักของเรานะครับทำให้แบบจุลินทรีย์เนี่ยมันเติบโตได้ดีนี่นะครับเอาไฟดับก็ไม่มีใครบอกเลยเราก็กวนไปดิไฟดับไปตอนไหนก็ไม่รู้ว่าก็กวนไปดิ เคยดูเดจังกึมปะแต่ก่อนเดจังกึมนี่คือแบบว่าหนังระดับโลกระดับชาติเลยนะคนดูทันกันปะวะต้องรีบกลับบ้านมาแล้วแบบว่ารีบอาบนงอาบน้ำเพื่อที่จะมาดูแดจังกึมเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นวุ้นเหรอเออมันแบบหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนั่นแหละที่แบบว่าเป็นหนังระดับชาติทุกคนต้องกลับมาดู
เอาเคยดิ
เพลงเดียวกันปะวะ แล้วแดจังกึมเป็นแบบว่าจะทำอาหารเกาหลีดูไปดูมาเป็นหมอหลวงเฉยแล้วก็ดูไปดูมาตายเฉยโอ้โห spoil ตอนจบด้วย นะก็นั่นแหละสนุกสนุกมากเลยจับชีพจรแล้วแบบว่าอุ้ยเป็นโควิด
อุ้ย
อุ้ยโทษโทษโทษ
เดี๋ยวจะคือบอกแป้งไหม
มันเหนียวแบบนี่ เหมือนแป้งโมจิเบาๆ
แล้วเหรอ
แล้วเราก็จะพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ น่ารักจังเลยวันนี้น้องชื่อน้องคาเทียมันน่ารักอย่างนี้ ผู้นี้อาจจะขยี้ชูให้แหลกเลยคุยจูจูไม่มีสิทธิ์พูดถึงแม่อาย ห้ามพูดถึงแม่อายเข้าใจไหม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะผสมทุกอย่างเราจะเริ่มการปรุงรสขึ้นมานะครับแต่ว่าผมเนี่ยตัวเองก็ชำนาญระดับหนึ่งนะแบบพ่อก็เป็นเชฟระดับหนึ่งแต่ว่าผมเนี่ยอยากจะปรึกษาคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนเกาหลีเลยขอโทรไปปรึกษาหน่อยดีว่าเฮ้ยสูตรเกาหลีที่เนี่ยเอาจริงเปิดร้านอาหารอยู่เมืองไทยด้วยเนี่ยฮัลโหลยานูอยากจะสอบถามนะครับว่าที่ที่ที่ร้านอ่ะทำกิมจิเองใช่ป่ะ
อ่าทำครับ
เออกูอยากรู้ว่าที่กูทำมาเนี่ยถูกผิดอะไรไงเอางี้กูเปิดวิดีโอแต่มึงไม่ต้องเปิดของมึงไหม
ครับ แต่ผมทำกิมจิไม่เป็นนะ
มึงเป็นคนเกาหลีทำไมนะ
เป็นคนเกาหลีที่กินกิมจิอย่างเดียว
อ๋อโอเคเอางี้กิมจิมันต้องมีรสชาติอะไรบ้างอ่ะ
กิมจิก็มันจะมีแต่เผ็ดเค็มหวานเปรี้ยว
ก็ครบนี่
เค็มจืด
เค็มจืดด้วย
เค็มจืดด้วยมากครับผมนี่ก็เป็น
โอเคครับ
ขอบคุณมากจริงๆครับผมมากครับ
ไปทำกิมจิด้วยกันสิจะได้ทำเป็นคอนเทนต์
เอ้ยเนี่ยมึงทำกับกูอยู่เนี่ย ได้ได้เดี๋ยวทีหลังมาทำคลิปกัน
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ
ครับ
อ่าอย่างที่คนเกาหลีบอกนะครับแล้วแต่บ้านว่าจะปรุงยังไงอยากปรุงหวานปรุงเค็มปรุงเผ็ดปรุงเปรี้ยวอะไรก็แล้วแต่เอาใส่ทุกอย่างนะครับไปในตัวแป้งข้าวเหนียวนี้นะครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ประมาณนี้ก่อนเนี้ยใส่ให้หมดเลยชอบเออเสร็จนะแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปนี่เป็นสูตรพิเศษเด้นะเออเหมือนมันบดอะทรงมันบดทรงเดียวมันบดพริกเกาหลีแบบเขาเรียกว่าแบบป่นแบบละเอียดเลยนะครึ่งถ้วยตวงนะครับก็ประมาณนี้นะ แต่แบบหยาบอีกประมาณสักนิดเดียวนิดเดียวประมาณครึ่งถ้วยตวงเกาหลีไม่ค่อยเผ็ดใส่น้ำตาลนะครับอีกหนึ่งส่วนสี่ของถ้วยตวงนะครับน้ำตาล เดี๋ยวมันติดหวานไปหน่อยแล้วก็ใส่ประมาณหนึ่งในสี่แล้วใส่เกลืออีกประมาณเท่าน้ำน้ำตาลแล้วกันว่าหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อใช้ concept เดิมไปแล้วครับใส่น้ำปลานะครับคือเกาหลีเขาจะมีของเขาแต่ว่าเราหาซื้อไม่ได้แล้วก็จะใส่น้ำปลาของไทยไปประมาณแบบ ประมาณนี้พอนะคนให้เนื้อมันเข้ากันนะครับเพราะการเป็นสีแดงนี่คือมาจากพริกป่นล้วนๆเลย
พอแล้วพอแล้ว
เปื่อยเริ่มเปื่อยไม่ใช่เริ่มแบบเปื่อยแล้วแหละล้างเอาความเค็มออกไปให้หมด ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเนื่องจากว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นค่าเช่าซื้อละมาเอา ทำการละเลงศิลปะลงไปนะจะหยิบมาเลยใช่ไหมแล้วก็แบบระบายเลยอ่ะเหมือนระบายสีอ่ะแบบเด็กอนุบาลระบายเลยแบบ
ไปเลย
ระบายเนี่ยมันต้องทั่วถึงเราอย่าไปงกเครื่องเรียบร้อยดูดีมีสไตล์ก็หลังจากนี้นะครับเราจะทิ้งไว้อุณหภูมิห้องนะครับประมาณหนึ่งวันนะครับเร่งให้มันเปรี้ยวเร็วหลังจากนั้นแบบว่าเอ้ยเปรี้ยวพอดีละเข้ามาในตู้เย็นนะมันก็ได้อยู่ได้นานแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มึงก็ต้องมาใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีทำไมวะ นะครับผมอันนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับประมาณหนึ่งวันถ้วนหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับว่ากิมจิของเรานั้นมันเด็ดตัวแค่ไหนนะครับนี่อันใหญ่อันนี้คืออันใหญ่ที่เราทำไว้เมื่อวานนะครับมาเป็นกล่องเล็กๆจะได้แบบกินง่ายๆเดี๋ยวมาชิมอันนี้ก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อือหือกลิ่นกระเทียมแรงมากนะเดี๋ยวลองชิมดูลองชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นไง โคตร work ว่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงเค็มแบบได้ใจกูมากเลยอะ
ใช่เหรอ
เค็มโดดแต่ว่ากำลังกลมกล่อมเลยแล้วก็แบบว่าเปรี้ยวมันเพิ่งตามมามันจะกินกิมจิอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ป่ะเดี๋ยวไปทำข้าวผัดกิมจิแต่ว่าจะไปหุงข้าวผัดกิมจงกิมจิอะไรใจนานนานเกินไปรอไม่ไหวรอได้มากสุดแค่แปดนาทีแล้ววัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นั่นก็คือ ข้าวผัดกิมจิของมาม่าโอเคนะครับผมใช่ครับมาม่าโอเคไม่ได้แบบว่ามีแต่บะหมี่กึ่งนะไม่ได้แบบว่ามีแต่แบบว่าอุ้ยเป็นเส้นๆนะเดี๋ยวนี้เขามีเป็นข้าวผัดกิมจิแล้วนะจริงๆมีรสชาตินี้ด้วยข้าวยำบิบิมบับของแท้เลยนี่แบบว่ามาจากเกาหลีเลยเติมน้ำร้อนแล้วกินได้เลยนะครับแล้วประเด็นคือพลังงานก็น้อยมากสองร้อยสี่สิบแคลเองนะครับเพราะว่าเรามีกิมจิที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่แล้วเราก็ต้องแบบมากินกับข้าวผัดกิมจิมันรวมกันแล้วแบบมันจะแบบกลมกล่อมแบบดีมากคือทุกคนรู้แฟนคลับรู้ผมเนี่ยแบบเป็นแฟนคลับแบบมาม่าโอเคอยู่แล้วนี่ดูนี่มาม่าโอเคลังแบบว่าเบอร์เริ่มเทิมขนาดนี้มันปีก่อนกินมาม่า ผัดไข่เค็มหนึ่งร้อยซอง อันนี้ครับมาในแบบข้าวข้าวผัดเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงนะครับ ข้างในนะครับโอ้โหมาข้าวเป็นอย่างนี้เลยเหรออันนี้นะครับจะเป็นแบบว่าซองซอสเครื่องปรุงนะครับ อันนี้นะคือ real กิมจิแพ็คเด็กกิมจิแท้ๆเลยนะครับซองสุญญากาศมาอย่างดีนะครับให้ช้อนมาด้วยนะครับแล้วข้างในก็จะแบบมีขีดสีแดงเขียนไว้ว่าใส่น้ำแค่นี้พออย่าเผลอใส่เกินนะครับเดี๋ยวมันอาจจะแฉะไปหรือมันจะกลายเป็นโจ๊กกิมจิหรืออะไรก็ว่าไปนะครับให้ใส่พอดีทำกันเลยครับอันนี้ก็เติมน้ำร้อนนะครับผมให้ถึงขีดสีแดงพอดีนะที่เราบอกไว้นะครับ จะได้แบบเป็นเม็ดข้าวที่แบบเลิศ นี่แบบว่าพอดีเส้นปิดซองนะครับให้แน่นหลังจากนั้นเราก็รอแปดนาทีครับระหว่างที่เรารอนั้นก็
ร้องเพลงไหม
ลองเพลงเพลงของเกาหลีเอาอย่างนี้ดีกว่าฮะ
ขอเพลง บี ที เอส
Cause we don't need permission to dance เน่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  ใช่ป่าวะท่านี้ป่ะเน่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 เนี่ยเห็นไง Cause we don't need permission to dance คราวนี้โดนลิขสิทธิ์ เอาครบแล้วแปดนาทีไปแปดนาทีครบแล้วนะครับผมก็จะเปิดซองมาเฮ้ยมันเป็นข้าวจริงๆอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ซอสนี้ลงไป ใส่กิมจิลงไปด้วยนะครับแบบคนแบบว่ากิมจิแต๊ๆเลยนะเจ้านะครับใส่เข้าไปด้วยกลิ่นแบบโคตรดีอะตอนนี้ทำงี้ทำงี้ทำงี้
อ๋อเขย่า
อยากทำมานานแล้ว ต้องอย่างนี้
เคย
นี่ข้าวผัดกิมจิแต๊ๆขออนุญาตนะครับขอแอบชิมนิดนึงนะ โคตรดีอะแบบโอ้โห โอ้โหอากาศมิดา นี่กินคำเดียวแล้วกันคนเกาหลีเลย เอางี้เดี๋ยวจัดจานก่อน
โอ้
แล้วมีท็อปปิ้งด้วยแอบทำท็อปปิ้งมา เป็นไข่ดาวจะกินกิมจิข้าวผัดกิมจิทั้งทีไม่มีไข่ดาวได้ยังไงเออเป็นไง นี่เป็นไงแบบดูดีมากๆเสร็จแล้วนะครับผมกับข้าวผัดกิมจินะครับผมของช่อง นี่นะครับก็เป็นตัวกิมจิที่เราแบบว่าทำเองกับมือนะครับแล้วก็ข้าวนะครับถึงจะแบบว่าแค่ใส่น้ำร้อนง่ายๆแบบรอแค่แปดนาทีก็ต้องใช้ฝีมือเหมือนกันนะครับในการแบบว่าปรุงออกมานะฮะแล้วเราก็จะมาชิมข้าวก่อนนะครับผมก็ช้อนช้อนเกาหลี รสชาตินะครับจะออกแนวแบบเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆมีเผ็ดนิดๆแบบรสชาติเหมือนกินข้าวผัดแบบที่เกาหลีเลย ประทับใจกับ texture แบบว่า texture ความเป็นข้าวของเขามากอะ่ะจะมากินกับไข่ด้วยครับนี่ตรงนี้นะครับแบบว่าปรุงเข้าไปแบบว่าเพิ่มผสานพลังเข้าไปอีกมันนัวแบบสุดๆไปเลยฮะอือหือ อือหือ ดีมากดีมากจริงอือหือนัวมากพอกินรวมกันอะนัวมากกลิ่นมันหอมมากแบบอันเนี้ยคือเกาหลีแท้ทรูแบบชัดเลยตอนนี้คือออกไปนี่คือเจอแบบต้นซากุระเต็มเลยนะ
ญี่ปุ่น
แล้วสำหรับใครนะครับที่แบบเป็นสายเกาหลีเลยนะแบบว่าอุ้ยเกาหลีจ๋าๆเลยแบบว่าพลาดไม่ได้นะครับผมกับมาม่าโอเคนะครับแต่เป็นข้าวผัดกิมจิโอเคแม็กแนะนำเลยนะครับแบบแค่สี่สิบเก้าบาทนะทำง่ายมากแค่แปดนาทีแค่เทน้ำร้อนนะครับผมก็มีสองรสชาตินะครับผมข้าวผัดกิมจินะครับผมตัวนี้เลยนะครับแล้วก็อีกรสหนึ่งนะครับคือ ข้าวผัดบิบิมบับนะครับผมทีมงานมากินมาแบบเรียบร้อยแล้วแบบนี้เรียกว่ากักตุนกันเลยเพราะว่าแบบว่ากลิ่นหอมกระทะร้อนโคชูจังแบบแน่นๆนะแบบเกาหลีแท้ๆเลยคือตรงเนี้ยแบบสามารถหาซื้อได้ครับส่วนแม็กนะครับสั่งมาจากเว็บสหพัฒน์ Delivery นะครับใครที่แบบสนใจนะครับก็แบบว่าสามารถลิงก์ข้างล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวแม็กขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็สามารถสั่งตามมาได้เลยช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกกันนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงก็สั่งเอาดีกว่านะครับง่ายๆนะครับแล้วก็แบบว่าเทน้ำร้อนเสร็จเลยนะครับสี่สิบเก้าบาทเอง โหวันนี้ก็แบบว่าเรียบร้อยนะครับกับข้าวผัดกิมจิสไตล์เกาหลีแท้ๆเลยนะครับแบบโคตรอร่อยแล้วแบบว่ามีแบบกิมจิทำเองกับมือด้วยเอาจริงทำขายได้เลยนะลองทำตามก็ได้สูตรนี้เลยนะครับผมหยิบพอพอดีมือนะแต่แต่ตามสูตรก็คือพอดีมือนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมข้าวผัดกิมจิสไตล์กิมจิสไตล์เกาหลีแบบกิมจิดองด้วยนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับนี้ ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบัวระเฮเอ้ยขอกินต่อกันดีกว่าแบบว่ามัน